จากอยู่ข้าวเลย นี่รู้นี่เหมือนไหม
ไอ้ห่า มึงมันคนแล้ว
ทำไมอ่ะ
กูชอบ
ชอบเหรอ
เออกูดูทุกอันเลย
ดูทุกอันแต่กูเห็นในรถมึงมีแต่เพลงน้องซันนะ
เออ อันนั้นน่ะมันหลานกูก็ต้องฟังทำไงเล่า
อ๋อ อ่ะตกใจอะไรคะ
ตัวไร
จำจำกูได้เหรอ
ใครอะ
น้องโบย
โบไหน
น้องโบอยู่ข้าวไง
โบยุงข้าว
นี่ไปตัดผมมาใหม่เลยนะเนี่ยทำจมูกมาด้วย
นี่โบเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เอ๊ะปกติเขาดูดีกว่านี้นะน้องโบเนี่ย
อันนี้โบไปออกงานอีเวนต์เยอะไงโบไม่ได้ค่อยพักผ่อนไปทำจมูกมาก็เลยยังไม่ได้พักด้วย
น้องโบ
มาด้วยกันจะตกใจอะไรนะ
มาด้วยกันยังตกใจกูก็ไม่คุ้น
พานักร้องมาร้องเพลงไง
พานักร้องเอาใครมาเล่า
เอาน้องลีโอลีโอจากอยู่ข้าวเลย นี่รู้นี่เหมือนไหม
ไอ้ห่า มึงมันคนแล้ว
ทำไมอ่ะ
กูชอบ
ชอบเหรอ
เออกูดูทุกอันเลย
ดูทุกอันแต่กูเห็นในรถมึงมีแต่เพลงน้องซันนะ
เออ อันนั้นน่ะมันหลานกูก็ต้องฟังทำไงเล่า
อ๋อ อ่ะตกใจอะไรคะ
ตัวไร
จำจำกูได้เหรอ
ใครอะ
น้องโบย
โบไหน
น้องโบอยู่ข้าวไง
โบยุงข้าว
นี่ไปตัด
น่ารักนะคะ น้องลีโอยิ้มอย่างเดียว <laughs> ยิ้มอย่างเดียวค่ะพ่อพ่อแม่แม่ น่ารักนะคะพระเอกรูปหล่อของเรา ทำยังไงก็หล่อนะคะ ดูไปยิ้มไปอีกแล้วนะจ๊ะพ่อพ่อแม่แม่ไม่จบสักทีอะกับลิเกนี่นะ น่ารักมากเลย <laughs> ดูไปยิ้มไปค่ะพ่อพ่อแม่แม่
อยู่ข้าวไง
บัวยุงข้าว
นี่ไปตัดผมมาใหม่เลยนะเนี่ยทำจมูกมาด้วย
นี่โบเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เอ๊ะปกติเขาดูดีกว่านี้นะน้องโบเนี่ย
อันนี้โบไปออกงานอีเวนต์เยอะไงโบไม่ได้ค่อยพักผ่อนไปทำจมูกมาก็เลยยังไม่ได้พักด้วย
น้องโบ
มาด้วยกันจะตกใจอะไรนะ
มาด้วยกันยังตกใจกูก็ไม่คุ้น
พานักร้องมาร้องเพลงไง
พานักร้องเอาใครมาเล่า
เอาน้องลีโอลีโอจากอยู่ข้าวเลย นี่รู้นี่เหมือนไหม
ไอ้ห่า มึงมันคนแล้ว
ทำไมอ่ะ
กูชอบ
ชอบเหรอ
เออกูดูทุกอันเลย
ดูทุกอันแต่กูเห็นในรถมึงมีแต่เพลงน้องซันนะ
เออ อันนั้นน่ะมันหลานกูก็ต้องฟังทำไงเล่า
อ๋อ อ่ะตกใจอะไรคะ
ตัวไร
จำจำกูได้เหรอ
ใครอะ
น้องโบย
โบไหน
น้องโบอยู่ข้าวไง
บัวยุงข้าว
นี่ไปตัดผมมาใหม่เลยนะเนี่ยทำจมูกมาด้วย
นี่โบเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เอ๊ะปกติเขาดูดีกว่านี้นะ